สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมวีรพงษ์พุพการนะครับ Auto Sawasdee วันนี้นะครับพามาเจอกับเจ้าคันนี้ครับ นิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าเนี่ยนะครับมีมากมายหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้านิสสันนาวาร่า คาลิเบอร์นะครับซึ่ง ออกเสียงให้ถูกก็คือคาลิเบอร์นะครับไม่บางคนนี่ออกเสียงว่าคาลิบี้ไม่ใช่นะครับออกเสียงว่านิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์แล้วตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์ Black Edition ซึ่งเป็น Double Cab นะครับ Black Edition มีทั้งแบบ สอง ประตูแล้วก็แบบ สี่ ประตูสำหรับตัวนี้เป็น สี่ ประตู Double Cab แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสน สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับนี่ก็คือตัวท็อปของ Black Edition แล้วนะครับ ทีนี้ความสำคัญของเจ้าตัวนี้ว่าทำไมถึงราคากระโดดขึ้นไปถึง เก้าแสน กว่าบาทนะครับมันคุ้มค่าอย่างไรมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนคือผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชุดตกแต่งของเขานะครับมาแบบครบๆเลยทีเดียวนะครับ Black Edition เนี่ยนะครับตัวถังเนี่ยจะเป็นสีแดงหรือจะเป็นสีเทาก็ตามนะครับแต่ส่วนที่เป็นตกแต่งนะครับก็จะเป็น Black Edition หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงซุ้มล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นลายใหม่นะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับแล้วก็ตัว Air Dam ด้านล่างนะครับตรงที่บังลมนะครับขอบคิ้วไฟด้านหน้านะครับแล้วก็ลายก็จะเป็นออกแนวสีดำๆเทาๆนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ติดฟิล์มสีดำทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เสาอากาศที่เป็นครีบปลาฉลามก็จะเป็นสีดำนะครับบันไดด้านข้างที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับบางคนล้อทั้งสี่ล้อก็จะเป็นสีดำมือจับประตูนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับกระบะจะเป็นสีดำแล้วก็ในส่วนที่ เป็นด้านท้ายนะครับก็จะมีคำว่า Black Edition แล้วก็มีลายสติกเกอร์ที่เป็น Black Edition นะครับ ตัว ด้านท้ายกันชนหลังเป็น Big Bumper นะครับซึ่งเป็นสีดำแล้วก็มือจับที่ ตรงกระบะหลังก็จะเป็นสีดำด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็น Black Edition Black Edition ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับพอมันตัดกับสีแดงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับความสวยงามของเขาของเจ้า Black Edition นี่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับดูจากไฟหน้าของเขานะครับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Projector ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะขณะที่เราขับในที่มืดแล้วก็เปิดไฟสูงอยู่นะครับปรากฏว่าถ้าเกิดมีรถสวนมาเนี่ยนะครับเราเกิดลืมปิดไฟสูงแล้วไฟสองหน้าเขานะครับเขาจับสัญญาณที่ตัวนี้นะครับจับสัญญาณจากไฟรถที่คันที่สวนมานะครับว่ามีรถสวนมาแล้วปุ๊บเขาก็จะหรี่ไฟลงให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำเองนะครับแล้วพอมีรถผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็จะปรับกลับมาเป็นไฟสูงเหมือนเดิมนะครับนี่คือความพิเศษของเจ้า Black Edition เจ้า Navara Caliber คันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้า รถตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีความสวยงามในเรื่องของตัวถังในเรื่องของชุดแต่งแล้วนะครับ ความปลอดภัยของเขาก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกนอกเลนนะครับ lane change นะครับเขาก็จะมีการเตือนถ้าเกิดเตือนแล้วคุณก็ยังออกนอกเลนอยู่เพราะว่าจับได้ว่าคุณอาจจะเมาคุณอาจจะง่วงนอนคุณอาจจะเผลอเลอเขาก็จะเบรกแล้วก็ดึงกลับให้ด้วยนะครับ ที่กระจกมองข้างก็จะมีสัญญาณเตือนจุดอับสายตานะครับเผื่อว่ามีมอเตอร์ไซค์แซงเข้ามานะครับหรือว่าการเร่งแซงการเบรกอัตโนมัตินะครับหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยต้องบอกว่าเจ้านิสสันนาวาร่า Caliber Black Edition Double Cab ตัวนี้นะครับมาครบเบ็ดเสร็จแล้วก็ความสะดวกสบายของเขาอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed ฉะนั้นความละเอียดของเกียร์ของเขาเนี่ยนะครับคุณจะไม่รู้สึกเลยขณะที่เขาเปลี่ยนเกียร์คุณ kick down เร่งแซงไปเนี่ยไม่นึกเลยว่านี่คือรถดีเซลนะครับเครื่องดีเซลเขาเป็นเครื่องดีเซลหัวฉีด สองจุดสาม ลิตรนะครับแต่ว่ามีกำลังแรงม้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าก็คือเกือบเกือบสองร้อยแรงม้าเลยทีเดียวแรงบิดเขาสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรถือว่าเยอะมากๆคือคุณจะบรรทุกของทางด้านหลังคุณจะลากรถคุณจะลากเทรลเลอร์ลากเรือ สบายมากกำลังของเขานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับความเร็วของเขาก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอัตราเร่งแซงหรือว่าอัตราการออกตัวนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถดีเซลก็ตาม ติดตรงที่อาจจะเสียงดังกว่าเครื่องเบนซินเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องดีเซลนะครับก็ยังมีคง เดซิเบลของเสียงเครื่องยนต์นะครับก็จะมากกว่าเจ้าเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับนอกจากเรื่องของด้านนอกนะครับ ที่มีความปลอดภัยในเรื่องของเซ็นเซอร์หน้าหลังแล้วก็มีกล้องถอยจอดทางด้านหลังซึ่งปรากฏในจอมอนิเตอร์ทางด้านในแล้วนะครับก็เซ็นเซอร์เวลาเราถอยไปเพื่อป้องกันสิ่งกีดขวางต่างๆนานาที่อยู่ทางด้านหลังแล้วเราไปถอยชนทำให้รถเกิดความเสียหายหรือว่าจะไปทำให้เกิดอุบัติเหตุกับ คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ทางด้านหลังก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น Around View Monitor ภาพ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เราสามารถขับเจ้า Nissan Navara Caliber Black Edition Double Cab ตัวนี้นะครับไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ตรงคอนโซลกลางนะครับการปรับแอร์แอร์เป็นดิจิตอลนะครับเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นี่ครับก็ ใช้เกียร์แบบ ปกติธรรมดาทั่วๆไปแต่สามารถที่จะโยกผลักซ้ายไปเพื่อที่จะเป็นเกียร์ธรรมดาปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองก็ได้ด้วยนะครับก็นี่เป็นความสนุกสนานอีกแบบหนึ่งแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นแบบแนวสปอร์ตนะครับ ทั้ง ห้า ที่นั่ง จะมีหมอนรองคอทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ผ้าผสมกำมะหยี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นหนังสีดำผสมกับ ตัวสีเงินนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บด้วย สีขาวนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของภายใน แล้วก็ในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้งหน้าหลังนะครับ ก็จะ มีให้หมดนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของ Nissan Navara Caliber Black Edition Double Cab เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลองไปทดลองขับดูนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ยังเป็นช่วงแคมเปญของเขาอยู่ ซึ่งจะมีส่วนลดแล้วก็ของแถมมากมายเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ Nissan Navara อีกคันหนึ่งที่น่าฝากไว้ในใจของคุณ เพราะว่าค่อนข้างประหยัดหลังจากที่ผมได้ขับมาแล้ว น้ำมันเต็มถัง ก็ขับได้ร่วมๆ เก้าร้อย โลเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดสมมุติถ้าคุณขับในอัตราความเร็วที่ ไม่ได้คิกดาวนะครับ ขับตามกฎหมายกำหนดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ทำได้ถึงแน่นอนครับ